สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านช่วง Bird Eye View วันนี้ขอนำคุณผู้ชมทุกท่านมาที่นี่ค่ะแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตค่ะ คุณผู้ชมคะในบรรดาสถานที่ชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงามที่สุดของประเทศไทย นักท่องเที่ยวจำนวนไม่น้อยค่ะ ที่จะต้องนึกถึงแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตค่ะ จะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาที่นี่ไม่ได้มาดูแค่พระอาทิตย์ตกดินอย่างเดียวค่ะ วันนี้ที่นี่เขามีอะไรดีเราตามไปดูพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ท่านผู้ชมคะรูปแบบการออกกำลังกายในแถวหรือ line dance เป็นการออกกำลังกายอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ที่นำทักษะพื้นฐานการเคลื่อนไหว การเดิน การเต้น ตามธรรมชาติที่ช่วยพัฒนาสุขภาพ ทุกองค์ประกอบของร่างกาย จิตใจ และช่วยพัฒนาทั้งสมองซีกซ้ายและซีกขวาอย่างสมดุลค่ะ ด้วยลีลาการเคลื่อนไหวสี่ทิศทาง ตามจังหวะเพลงที่สนุกสนานที่สำคัญนะคะ เหมาะกับทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะวัยผู้สูงอายุค่ะ
วันนี้นะคะถึงเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมที่ทุกท่านจะต้องร่วมมือร่วมใจกันในการจัดสกัดกั้นปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เกิดโรคต่างๆ และวันนี้ค่ะ จังหวัดภูเก็ตเขาได้รวมพลคนรักสุขภาพ มาร่วมกันออกกำลังกายแบบ line dance ค่ะ
วันนี้เป็นวันแรกในประวัติศาสตร์ของจังหวัดภูเก็ตนะฮะนำโดยท่านสสจรีวณิชเทพบุตรท่านในฐานะเป็นทั้งสสเป็นทั้งนายกสมาคมการเมืองสร้างการเมืองไทย ได้นำพี่น้องประชาชน ทุกตำบลในจังหวัดภูเก็ตนะ ได้มีแนวความคิดว่าวันสตรีสากลเนี่ยมาออกกำลังกายเพื่อ รักษาสุขภาพดีกว่ารักษาเป็นการป้องกันไว้ก่อนครับ
แล้วท่านอัญชลีล่ะคะ มีความคิดเห็นยังไงในการที่จะส่งเสริมสุขภาพของคนในจังหวัดภูเก็ตอะค่ะ
คงต้องเรียนนะคะว่าดิฉันเองในฐานะสสนะคะและในฐานะนายกสมาคมสตรีสร้างสรรค์การเมืองและสังคมไทยซึ่งเรามีมวลสมาชิกที่เป็นสตรีทั่วทั้งจังหวัดภูเก็ตนะคะ เรารณรงค์ในเรื่องของการรักษาสุขภาวะนะคะเรียกกันได้ว่าเป็นการสร้างเสริมสุขภาพดีกว่าการซ่อมแซมสุขภาพนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเน้นกันอยู่ที่สี่อนะคะก็คือออาหารอออกกำลังออารมณ์และก็ออนามัยนะคะซึ่งดิฉันคิดว่าถ้ามวลสมาชิกสตรีของเราสามารถทำได้ครบทั้งสี่อเนี่ยก็จะมีสุขภาวะที่สมบูรณ์แล้วก็เข้มแข็ง จิตใจที่แจ่มใสจะอยู่ในร่างกายที่เข้มแข็งเพราะเราจะได้เป็นพลังสตรีที่สร้างชาติร่วมกันต่อไป
อยากจะขอให้การจัดกิจกรรมวันนี้ได้อาจารย์ได้รับรู้ว่า line dance จังหวัดภูเก็ตนี้นะคะเราต้องขอขอบคุณอาจารย์วันชัยตั้งอุตสาหะแล้วก็อาจารย์ ปราโมทสิงหภูมิซึ่งเป็นคนที่เริ่มนำการอบรม line dance มาสู่จังหวัดภูเก็ตให้เรามีการเต้น line dance เพื่อสร้างสุขภาพให้คนภูเก็ตแข็งแรงสุขภาพดีแปดสิบปียังแจ๋วค่ะ
อาหารสะอาดไม่มีดื่มไม่กิน มา
ครับสำหรับการสนับสนุนส่งเสริมให้ประชาชนมีสุขภาพดีเนี่ยในตำบลราไวย์นะครับเทศบาลได้สนับสนุนงบประมาณนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมทบกับหลักประกันกองทุนสุขภาพนะครับซึ่งตรงนี้เราเองเนี่ยอยากให้ประชาชนเนี่ยมีสุขภาพที่ดีนะครับหันมาออกกำลังกายเพราะว่าทุกคนเนี่ยนะครับบริโภควันหนึ่งทำงานเนี่ยเยอะแยะมากมายแต่ว่าโอกาสที่จะมีสุขภาพดีที่ออกกำลังกายนี่น้อยมากเราจึงเห็นคุณค่าความสำคัญของการออกกำลังกายก็ถือว่า เราเองต้องดูแลให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยนะครับมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรงครับผม
เห็นไหมคะคุณผู้ชมภาคส่วนการเมืองยังให้ความสำคัญกับการส่งเสริมสุขภาพสุดยอดจริงๆค่ะ เรามาพูดคุยกับแขกมาร่วมงานในวันนี้กันบ้างค่ะมาจากที่ไหนคะ
มาจากชมรมสร้างสุขภาพบ้านสวนมะพร้าวตำบลไม้ขาวค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะมาร่วมกิจกรรมในวันนี้
ก็รู้สึกว่าดีมากค่ะได้ออกกำลังกายสุขภาพแข็งแรงจิตแจ่มใสอารมณ์ดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาจากชมรมไหนคะ
ชมรมรักสุขภาพบ้านลิพรบางกอกค่ะ
และเป็นยังไงบ้างคะกับการมาร่วมกิจกรรมในวันนี้
อ่าเพราะทุกวันนี้ได้ออกกำลังกายอยู่แล้วนะคะ ตอนเย็นๆก็มีผู้สูงอายุด้วยค่ะ แล้วก็เด็กๆนะคะแล้วก็ได้มีการ line dance กันนะคะค่ะ
และสุขภาพเป็นยังไงบ้างคะ
อ่าส่วนมากทุกคนนี่จะมีสุขภาพดีค่ะ ค่ะ แข็งแรงกันดีนะคะค่ะ
คุณลุงคะการออกกำลังกายในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมากเลยครับ
ค่ะ
อยากให้จัดบ่อยๆนะครับ
อ๋อ
นะ เพื่อเพื่อเพื่อสุขภาพของเราเองนะครับนะ นะครับ และคนที่ไม่ได้มาวันนี้นะครับ เสียดาย ไม่ได้มาร่วมกิจกรรมนะครับ ถ้ามาเห็นวันนี้แล้วจะรู้สึกว่าตื่นเต้นมากเลยนะครับนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณลุง How do you think about exercise events day?
I enjoy a lot.
Very nice and very, we could say, the first time in our life to join such event.
Okay, thank you very much. สวัสดีค่ะ และวันนี้ความมุ่งมั่นของชาวจังหวัดภูเก็ตเขาพร้อมที่จะก้าวสู่เมืองสุขภาพดี แปดสิบ ปียังแจ๋วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้สารคดีของเราพาชมชวนคิดพิชิตฝันสร้างแรงบันดาลใจกับมุมมองใหม่ๆในงานส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมกรมอนามัยส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดีค่ะ Bird Eye View สัปดาห์นี้ขอลาทุกท่านไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
น้ำอาหารสะอาดไม่มีดื่มไม่กิน มาสั่งสิ่งแวดล้อม ทุกที่ ให้สดใส